สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้เป็นวันที่หนึ่งใช่ไหมหนึ่งกุมภานะครับผมซึ่ง วันนี้มีของมา ออกใหม่นะครับผมนี่ก็คือว่าจะเป็นนี่ Rising Freedom Gundam กับอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น Immortal Justice ซึ่งอยู่ใน เอ่ออนิเมะ เรื่องใหม่ Gundam Seed Freedom แต่คือว่าวันนี้มันเป็นวันที่หนึ่งซึ่งออกไอ้สองตัวนี้มานะ ก็เป็น High Grade นะครับผมแต่พรุ่งนี้มันเป็นวันที่สองนะก็เป็นรอบสื่อเดี๋ยวเฮียจะไปดูแต่วันนี้ออกมาเฮียก็มาแกะกล่องให้ทุกคนได้ดูกันดีกว่าว่าไอ้สองตัวนี้ในราคาแปดร้อย แปดร้อยยี่สิบ บาทเนี่ยมันจะคุ้มไหมนะแต่คือว่าเชื่อเลยว่าทุกคนที่ รอดูหนังนะครับผมมันก็อยากจะได้อยู่แล้วมันก็เลยขายก่อนนะลุงบันอ่ะนี่ครับผมด้านหน้านี่สองกล่องเลยนะเรามาดูกันทีละกล่องกันเลยดีกว่าไหมนี่อ่ะเรามาดูไอ้ตัวนี้ก่อนนี่ Rising Freedom นะครับผมนี่กล่องมันประมาณนี้นะอ่ะมันจะสะท้อนนิดนึงนะไม่เป็นไรนะนี่ High Grade ราคาเท่ากันนะแปดร้อยยี่สิบ บาทนะครับผม Gundam Seed Freedom นะครับผม Rising Freedom Gundam หนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะนี่กล่องเป็นแบบนี้นะเรามาแกะกล่องให้ดูกัน art box สวยนะนี่เฮ้ยมันมียานด้วยนะนี่ตัวนี้นะดูดีดูดีอ่ะข้างกล่องมันจะเป็นไงนี่ให้ดูข้างกล่องอ๋อ นะนี่ เท่นี่ปีกเฮ้ยดูดีเว้ยนะแล้วก็โล่กลางได้นะครับผมรายละเอียดเป็นยังไงราคาเท่านี้นะและดูหน้าตาของมันนี่ นี่ ดูดีเว้ยเฮ้ยดูดีเว้ยเฮ้ยอ่ะตอนนี้เรามาดูกันดีกว่าละ เรามาดูว่า หน้าตาแผงของมันเป็นยังไงเอาทีละกล่องนะนี่ครับผมอ่ะเปิดมาพัวนี่ครับทุกคนอ่ะซูมก็ไปดูอีกหน่อยหนึ่งนี่ข้างในก็จะมี ที่เราเห็นเลยเนี่ยมีมีแผงเยอะแยะเลยแล้วก็มีสติกเกอร์ให้มาแบบนี้นะครับผม สีเป็นสีออกเทาสว่างสว่างนะมีสีแดงสีนี่ครับเอฟเฟกต์โล่คือ มันจะเป็นสีมุกนะสีมุกแบบนี้นะฮะ นี่ถุงเอ้ยมีถุงมีหลายถุงนะสี่ถุงเลยนะสีน้ำเงินสวยดีนะครับผมไป นี่ครับชุดสีขาวก็มีนะครับสีเทานะ เรามาดู นี่คู่มือมาเป็นเล่มเลยนะเห็นไหมนี่ มาเป็นเล่มเลย high grade ปกติมันจะมาเป็นแบบเป็นแผ่นพับนะเว้ยทุกคนนี่ transform ได้เฮ้ยราคานี้มาได้ว่ะนะแล้วก็นี่ครับ ร่างของมันเป็นแบบนี้นะปีกของมันเป็นแบบนี้ก็ต้องไปดูไปลุ้นกันว่าเป็นไงอ่ะเรามาดูครับผมแผง แผงมีเยอะนะนี่ดูดิแผงสีเทาทุกคน นี่แผงสีเทาเป็นแบบนี้นะพวกตัวพวกอะไรอย่างเงี้ย undergrade ไหมไม่ undergrade อยู่แล้วนะครับผมนะฮะเป็นแบบนี้สวยงี้สวยดี เอฟ หนึ่ง นะแล้วก็แผงนี้นะครับแผงปีกของมันนะทำออกมาดีนะคมนะคมนะอ่ะเรามาดูถุงต่อไปกันดีกว่าอ่ะต่อไปแผงสีที่เป็นขาวๆเทาๆนะนี่แต่เป็นแต่เฮียว่าขาวเพราะว่าอันนี้มันเป็นเทา นะเห็นไหมนี่แบบนี้นะ สวยดีส่วนปีกนะเส้นคมๆดีเหมือนกันนะรายละเอียดล่องเนี่ยมาได้นะแล้วก็มีบีมคู่หนึ่งนะครับแผงสีน้ำเงินเป็นยังไง แผงสีน้ำเงินนี่โอ้โห ได้อยู่ดูดีนะคมๆนะถุงต่อไปดีกว่านะเรามาดูนี่แกะถุงต่อไป พูว่าเฮ้ยแผงมันมีเยอะเว้ยทุกคนนะกับเจ้าตัว Rising Freedom นะอ่ะเรามาดูแผงต่อสีน้ำเงินก็จะเป็นแบบนี้ นะฮะไปกันไวๆนะแต่คือว่ารายละเอียดเฮียว่าใช้ได้เลยนะ คือ มันเหมือนแบบเยอะเยอะกว่าแบบที่เป็นไฮเกรดนะอ่ะต่อไปแผงนี้ครับแผงสีเทานะแผงก็เป็นพวกข้อต่อจอยโครงนิดๆหน่อยๆแล้วก็เป็นแผงสีน้ำเงินอีกอันหนึ่งเป็นแผงเหมือนกันนะครับผมเอ้ย กี่ถุงแล้วหนึ่งสองสามนี่ถุงที่สี่ถุงนี้แผงเยอะ นะแล้วก็มีสติกเกอร์ด้วยอ้าว ต่อกันเลยดูกันต่อๆเลยอ่ะแผงแรกนี่ให้มา เป็นสติกเกอร์เป็นสติกเกอร์เอ่อเขาเรียกว่าอะไรเป็นเงินเงินนะแล้วก็มีเส้นสีขาวก็ตัดกันนะแต่สไตล์ Freedom นะต่อไปนี่แผงสีขาว สวยงามส่วนที่เป็นขาส่วนที่เป็นปีกส่วนที่เป็นหัวนะรายละเอียดมาดีว่ะทุกคน นะแผงสีเทานะเป็นพวกโครงจอยต่างๆนะครับ ใช้ได้นะนะแล้วก็แผงนี่อีกแผงหนึ่งแผงโล่นะโล่เนี่ยก็ถึงได้บอกว่ามันมี mechanic ในเรื่องของการขยายปีกได้เออขยายโล่อะคือ transform โล่ในส่วนที่เป็นกระโปรงก็คือคมๆนะคมๆเลยเฮียว่า ใครประกอบแล้วเนี่ยอยากไปทำสีนะตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งคือไม่ต้องทำสีโครงเยอะแยะแต่คือว่าแค่นี้ก็หล่อแล้วแผงมีกี่แผงเรามานับหนึ่งแผง สองแผง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดแผงกับ สติกเกอร์ให้มาเฮ้ยแปดร้อยยี่สิบบาทเฮียว่าใช้ได้อยู่เหมือนกันนะอ่ะเรามาต่อกันในนี้ดีกว่านี่ Immortal Justice นะนี่ให้ดูเลยสวยไหม นี่อันนี้ก็มีตามสไตล์ Justice นะก็คือจะมียานของมันด้วยนะครับตัว โล่มันเหมือนสไตล์เดียวกันเลยนะนะ Immortal Justice Gundam หนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นี่นะราคาเหมือนกันนะทุกคนแปดร้อยยี่สิบบาทตัวนี้นะฮะนี่มันจะให้หัวมันเข่ามัน ขยับได้นะฮะเนี่ยดูดิมีหลายละเอียดหลายดีหลายจุดนะปีกมีตัว นี่นี่แต่โล่มันดูขัดใจไปนิดนึงสีมันไม่น่าจะตัวสีเท่าเหมือนตัวมันอะนะแต่คือว่ายืนออกมาแล้วนี่ดูดิโอ้โห หล่อๆแบบนี้เว้ย มาว่ะมาเต็มบอกได้เลยว่ามาเต็มนะไอตัวนี้นะ ราคาเท่ากันแปดร้อยยี่สิบบาทเปิดครับผมพัว นี่นะถุงมีหนึ่งถุง นะ สองถุง สามถุง สี่ถุงเหมือนกันเออ ราคาเท่ากันแต่อันนี้เว้ย Immortal Justice เป็นอะไร เป็นคู่มือที่เป็นแผ่นพับ ดูดินะ ไม่เหมือนกับเอ่อ Rising Freedom นะแต่คือว่าเฮียก็คิดว่ามันน่าจะ เล่น รายละเอียดจะน้อยกว่าหรือเปล่าอะไรไม่รู้นะแต่คือว่ารายละเอียด ในเรื่องของตัว อาจจะเป็นรอง Rising Freedom หรือเปล่านะเรามาดูกันดีกว่าแผงแรกนี่ เป็นแผงเขาเรียกว่าอะไรอ่ะหน้ามันนะนี่นะ นี่แล้วก็ส่วนที่เป็นสีเทานะและส่วนที่เป็นสีนี่ สีตัวของมันเนี่ย body นะออกจากสีแดงชมพูเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้หม่นเกินไปนะถ้าเห็นจากในกล้องก็ถือว่าอาจจะโอเวอร์ไปนิดนึงนะครับผมนะไปแผงที่เป็นข้อต่อต่างๆนี่อ่ะแผงที่เป็นข้อต่อต่างๆจะเป็นสีเทาแบบนี้นะครับผมมีเฮียว่า อาจจะ เป็นรอง Immortal นะอ่ะต่อไปครับแผงนี้เป็นแผงสีขาวนะก็ ดูดูออกเลยว่าอาจจะด้อยไปนิดนึงแผงสีนี่แผงสีแดงชมพูเนี่ยนะครับผมตัวของมันแล้วก็เป็นโครงนะจุดต่อของมันนะไม่มีอะไรมากเฮียคิดว่า ตัวนี้ อาจจะใกล้เคียงกันแต่ราคาเท่ากันแต่อย่างว่านิดๆหน่อยๆนะอ้าวโล่นะ โล่เนี่ยคล้ายๆกันเลยนะไม่รู้เหมือนกันนะเดี๋ยวเฮียหยิบเอาโล่ให้ดูนะโล่เหมือนกันไหมหว่าโล่เหมือนกันไหมหว่าเฮ้ยดีไซน์โล่แม่งเหมือนกันเลยเว้ยอ่ะทุกคนดูนะดีไซน์โล่เนี่ยเหมือนกันอ่ะดูนี่ ดูดิ อ่าเห็นเหมือนจะเหมือนกันนะครับแต่ไม่เหมือนกันครับเออไม่เหมือนกันนะแต่ดีไซน์ ใกล้เคียงกันนะดีไซน์ใกล้เคียงกันแต่ไม่เหมือนกันนะต่อไปครับแผงสีน้ำเงินก็มีน้ำเงินเข้มนะในส่วนของน่าจะเป็นพวกปีกโล่นะครับผมอ่ะถุงสุดท้ายแผงมีน้อยกว่าแน่นอนเห็นได้ชัดนะครับคือ เฮียต้องบอกเลยว่า ตามสไตล์สติกเกอร์ดูดิ ให้สติกเกอร์มาแผ่นแค่นี้เองนะครับผมต่อไปก็จะมีแผ่นที่เป็นสีฟ้า สีน้ำเงินแบบนี้แล้วก็พวกปีกของมันนี่เห็นไหม ปีกของมันประมาณนี้อ่ะเรามานับแผงกันดีกว่าหนึ่งแผงนะครับผม Immortal Justice นะ สองแผงสามแผง สี่แผง ห้าแผง หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดแผงเท่ากันแล้วก็มีสติกเกอร์มาให้อีกหนึ่งอันแต่คือว่าดูเหมือนนะแอบดูเหมือน เอ่อ Rising Freedom แม่งจะจะพูดว่าไงอ่ะมันมันมัน มันดูอลังการกว่าแต่ราคาเท่ากันนะทุกคน ก็เฮียคิดว่า มันคนละตัวกันแต่ดีไซน์หรือออกมาพร้อมกันเนี่ยคือเฮียคิดว่ามันน่าจะเรื่องของการผลิตหรือจุดขยับอ่ะเฮียคิดว่ามันน่าจะดีเหมือนกันนะเอาเป็นว่า เลือกไม่ได้หรอกยังไงก็ต้องซื้อยกคู่นะครับผมอ่ะไปดูกันละกันนะครับผมเฮียพรุ่งนี้เฮียจะไปดูนะครับผมนะนี่ กันดั้ม Seed Freedom นะครับผมก็เดี๋ยวไปดูมาแล้วก็คงจะไม่ได้ spoil แต่คือว่าใครไปดูก็มาคุยกันได้นะครับผมว่าเป็นยังไงนะฮะแต่เฮียคิดว่ามันน่าจะสนุกนะครับผมถ้าใครยังไม่ดูก็มีเนื้อหาเดี๋ยวเฮียจะลงคลิปเนื้อหาย้อนหลังแต่ไม่ได้ spoil มาให้นะครับผมอาจจะนิดหน่อยก็ไปลองดูกันละกันเดี๋ยวสักประมาณอาทิตย์หน้าจะลงนะฮะเพราะว่าฉายจริงๆน่าจะประมาณวันที่สามวันที่แปดอะไรประมาณนี้เฮียก็ไม่แน่ใจนะแต่คือว่าบอกได้เลยว่า จับแน่นอนไปเลยกัน เจอกันเดี๋ยวคืนนี้จะประกอบเลยนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ